ถ้าคุณผู้ชมเข้าเกมวันที่สองกรกฎาคมถึงวันที่แปดกรกฎาคมนะครับคุณผู้ชมก็จะเจอกับกิจกรรมหมัดแรมเพจสายฟ้าเร่าร้อนฮะซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะเป็นหมัดสายฟ้ากึ่งไฟนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้ครับก็ง่ายๆเลยเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยสุ่มเอาโทเค็นตัวนี้ครับเนี่ยห้าโทเค็นนะครับผมหรือว่าห้าชิ้นเองเพื่อที่จะมาแลกกับ หมัดสายฟ้าหรือว่าหมัดแรมเพจตัวนี้นะครับผมก็หมุนหนึ่งครั้งยี่สิบห้าเพชรหมุนห้าครั้งหนึ่งร้อยเพชรนะครับซึ่งพูดง่ายๆเลยคือหมุนห้าครั้งเนี่ยคุ้มมากนะฮะและกิจกรรมนี้ครับก็อย่าลืมนะครับว่าหมดเขตวันที่แปดกรกฎาคมนะครับผม กิจกรรมต่อมาครับคือกิจกรรมวัยรุ่นตัวลายครับนี่นี่นี่กิจกรรมนี้เลย ใครที่เข้าเกมวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดกรกฎาคมนะครับผมก็จะเจอกับกิจกรรมนี้นะอันดับแรกเนี่ยก็เอาเสื้อกล้ามที่เราไม่เอานะผมนี่ผมมีสองตัวนี้ผมมีแล้วนะครับผมเอาออกสองตัว นี่ หมุนครั้งแรกเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมเดี๋ยวดูก่อนว่าหมุนครั้งต่อไปเท่าไหร่หมุนครั้งแรกเก้าสิบเก้าเพชรแล้วก็ครั้งต่อไปเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเลยนะครับผมโอ้ถือว่าคุ้มมากนะครับผมใครที่ชอบลายสักพวกนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถมาดูมาสุ่มมาเล่นได้ครับผมใครที่ชอบแบบเซตถอดเสื้ออย่างนี้นะ ซึ่งกิจกรรมนี้ครับก็มาเขียวที่แปดกรกฎาคมนะก็ขอย้ำเลยแล้วกันครับ เมื่อไม่กี่วันมานี้ครับก็มีตัวละครใหม่เข้ามานะครับผู้ชมก็คือ ตัวละครโฮเมอร์นะครับซึ่งความสามารถของตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ง่ายเลยนะคุณผู้ชมเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยกด skill ปุ๊บ skill ตัวนี้ก็จะทำการปล่อยโดรนออกไปหาคู่ต่อสู้ไม่ว่าเราจะมองเห็นหรือไม่มองเห็นก็ตามนะก็จะค้นหาคู่ต่อสู้ที่อยู่ใกล้เคียงเราในระยะหนึ่งร้อยเมตรให้เรานะครับผมบอกเลยว่าโคตรดีนะฮะใครที่อยากได้ก็สามารถเติมเกมได้ครับผมเข้ามาที่นี่นะนี่หน้านี้ครับ แล้วเพียงคุณผู้ชมนะครับเติมเกมในภายวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนถึงวันที่สามกรกฎาคมนะครับผมเติมกี่บาทก็ได้ขอแค่เติมนะผมเติมแค่เกินหนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมก็จะได้ตัวละคร โฮเมอร์ตัวนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรจะง่ายสำหรับคนที่อยากได้ skill ตัวละครตัวนี้นะครับเออตัวละครตัวนี้ตัวดีนะตัวนี้ตัวนี้นะเออเดี๋ยวผมจะอธิบายกับคุณผู้ชมฟังซึ่งผมเนี่ยก็จะมีสิบข้อที่คุณผู้ชมควรรู้ก่อนที่จะเล่น skill โฮเมอร์นะครับก็เริ่มที่ข้อหนึ่งเลยละกันฮะ อันดับแรกเลยก็มาที่มุมมองฝั่งตรงข้ามนะครับคุณผู้ชมในเวลาที่เราเดินนะครับความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่อันนี้เดินนะไม่ได้วิ่งนะครับผมแต่ถ้าหากว่าเราโดน skill ของโฮเมอร์เข้าไปนะครับผมความเร็วการเดินเนี่ยก็จะช้าอย่างนี้เลยนะครับ ว้าวโคตรช้า หรือจะเป็นการวิ่งก็แล้วแต่นะครับผมถ้าหากว่าเราโดน skill ของโฮเมอร์เข้าไปเนี่ยโอ้โห ช้าเลยฮะ นี่ช้าคูณสองบอกเลยโคตรดี หรือจะเป็นตอนที่เราโดน skill แล้วเนี่ยแล้วเรากระโดดนะครับผมก็จะกระโดดหนืดเช่นกันนะฮะโอ้โห มันหนืดทุกอย่างจริงครับ skill นี้บอกเลยใครที่โดน skill นี้ก็จะมีความอึดอัดบ้างนิดนึงนะครับสิ่งที่คุณควรรู้ข้อสองครับก็คืออัตราความเร็วการยิงนะครับคุณผู้ชมตอนที่ผมยิงปกตินะครับมันจะเร็วมากนะครับผมแป๊บเดียว magazine หมดนะครับ นี่ แป๊บเดียวลูกหมดนะฮะแต่ถ้าหากว่าเราโดน skill ของโฮเมอร์เข้าไปนะครับ นี่อัตราการยิงเนี่ยก็จะลดลงด้วยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรโกงโคตรเกรียนเลยฮะ skill นี้ นี่อันนี้คือมุมมองศัตรูนะครับคุณผู้ชมลืมบอก อ่ะทีนี้ลองแม็กเซเว่นนะครับผมประเภทลูกซองนะฮะ ยิงแป๊บเดียวกระสุนหมดนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราโดน skill ของโฮเมอร์เข้าไปนะครับผมบอกเลยว่ายิงช้าขึ้นมาทันทีนะครับนี่ขนาดกดค้างนะฮะเนี่ย โคตรต่างนะครับ ต่อมาก็ข้อที่สามฮะ สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่รู้นะครับผมในขณะที่เราอยู่ใกล้เพื่อนหรือว่าวิ่งอยู่ใกล้เพื่อนนะครับแล้วเราโดน skill โฮเมอร์จากตัวละครตัวเดียวนะครับผมเราก็จะติดสถานะ slow ทั้งคู่นะฮะบอกเลยว่าโคตรโกงนะครับผมกับ skill โฮเมอร์นะหรือจะพูดง่ายเลยคือถ้าหากว่าใครเนี่ยอยู่ในรัศมีระเบิดเนี่ยครับก็จะติด slow ทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นสามคนสี่คนหรือว่าห้าคนไปเนี่ยก็จะติดสถานะ slow ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมาก็ข้อที่สี่ฮะ ทีนี้ก็มาในมุมมองคนกด skill โฮเมอร์นะครับถ้าหากว่าฝั่งตรงข้ามนะครับตั้ง ice wall เป็นวงกลมนะครับผมหรือว่าตั้ง ice wall แบบทุกทางทุกด้านทุกทิศนะครับตอนที่เรากด skill โฮเมอร์เนี่ยครับ skill โฮเมอร์ก็จะเจาะเข้าไปได้นะครับคุณผู้ชม ice wall ไม่แตกนะแต่ว่า เอช พี ฝั่งตรงข้ามเนี่ยลดนะครับผมก็ทำได้ประมาณนี้ครับ ต่อมาก็ข้อที่ห้าที่คุณควรรู้ครับคุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยที่เอา skill โคโนมาแล้วเอามาสู้กับ skill ของโฮเมอร์นะครับ skill โฮเมอร์จะได้เปรียบกว่านะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าโฮเมอร์เนี่ยสามารถเจาะเข้าไปในโคโนได้นะครับซึ่งข้อนี้เนี่ยผมก็มาเตือนคุณผู้ชมเลยนะเพราะว่าผมเห็นคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยกด skill โคโนกัน skill โฮเมอร์หลายท่านเลยนะครับ ต่อมาก็ข้อที่หกนะคุณผู้ชม ซึ่งข้อนี้เนี่ยผมก็อยากมาเตือนคุณผู้ชมนะครับว่าถ้าหากว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยล้ม down นะครับผมแล้วอีกเพื่อนคนนึงนะครับไม่ได้ล้ม down นะครับผมแล้วถ้าหากว่าเรากด skill เนี่ย skill โฮเมอร์เนี่ยจะไปหาคนที่ down หรือว่าจะไปหาคนที่ยังไม่ down นะครับผมเดี๋ยวผมจะทดลองให้กับคุณผู้ชมดูแล้วกันครับปั๊บ โอเคปล่อยโดรนครับผมดูซิจะไปหาใคร หาคน down นะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นข้อเสียเลยนะครับใครที่ กด skill แล้วไม่ซ้ำตัว down เนี่ยก็จะมีโอกาสไปหาคนที่ล้มนะครับผมส่วนต่อมาก็ข้อที่เจ็ดครับซึ่งข้อที่เจ็ดนะครับผู้ชมผมก็จะใช้กับรถนะครับซึ่งฝั่งที่ขี่รถเนี่ยครับผมไม่มี skill ของมิชานะย้ำเลยนะครับว่าไม่ได้เอา skill มิชามานะครับผมมาดูกันว่าฝั่งที่กด skill โฮเมอร์เนี่ยโดรนเนี่ยจะตามคนที่ขี่รถหรือเปล่านะครับ โอเค ตามนะครับคุณผู้ชม ถือว่าเอ้ยได้อยู่นะ skill นี้ และนี่คือมุมมองคนที่โดน skill นะครับ ดูเหมือนว่า skill จะไม่ติด slow ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่า เอช พี เนี่ยลดนะ ส่วนต่อมาครับผมลองมาใช้ skill มิชากันบ้างครับ ว่า skill ของโฮเมอร์เนี่ยจะตามหรือเปล่านะ นี่อันนี้มุมมองฝั่งตรงข้ามนะครับผมเอา skill ของมิชามานะ นี่ผมยิงให้ดูเลยครับ ยิงไม่ได้ยิงไม่โดนแถม scope ก็ไม่ล็อกเป้าให้ด้วยนะครับผม ทีนี้ผมก็จะกด skill ให้กับคุณผู้ชมดูนะครับ ว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเอา skill ของมิชามา skill ของโฮเมอร์จะตามหรือเปล่านะครับผม มาดูกัน ตามเหมือนเดิมนะครับเออถือว่าดีนะ skill ตัวนี้เอาเรื่องอยู่ ข้อที่ แปด ครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับ เอา skill โมโคมาใช้ร่วมกับ skill ของโฮเมอร์นะครับผม เออผมคิดว่าผู้ชมหลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าจะลองกันแล้วนะฮะ ส่วนใครที่ไม่ได้ลองหรือว่ายังไม่ทำเนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้ได้ครับผม ซึ่งตามปกตินะครับ ตอนที่เรายิงนะครับผมมันจะมี mark โมโคขึ้นนะครับ นี่สีเขียวอย่างนี้นะ แต่ถ้าหากว่าเรากดใช้ skill ของโฮเมอร์นะครับ การ mark ของโมโคเนี่ยมันจะไม่ mark ให้นะคุณผู้ชมไม่ต้องไปลองนะครับ ผมลองให้แล้วนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผม ถึงข้อที่เก้าแล้วนะครับคุณผู้ชม ซึ่งข้อที่เก้านะครับผมก็เกี่ยวกับการ mark นะครับผม ซึ่งการ mark ครั้งนี้ครับผมก็เกี่ยวกับ skill ของชิโร่นะฮะคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่เอา skill ของชิโร่มาสู้กับ skill ของโฮเมอร์นะครับก็ดูคลิปนี้ไว้เลยนะครับผมอาจจะเป็นข้อดีสำหรับคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านก็ได้นะ ซึ่งตามปกติเนี่ยครับตอนที่ฝั่งตรงข้ามยิงเรานะครับผม skill ชิโร่ก็จะทำงานครับก็จะ mark คนที่ยิงเรานะฮะนี่ใครที่ยิงเราเนี่ยก็จะเป็นการ mark สีม่วงขึ้นแบบนี้ครับแต่ถ้าหากว่าฝั่งตรงข้ามใช้โฮเมอร์ล่ะ skill ชิโร่จะทำงานด้วยหรือเปล่านะครับผมมาดูกันครับ อ่าทำงานนะครับผู้ชม ซึ่งนั่นก็แปลว่า skill ชิโร่เนี่ยสามารถแก้ทาง skill ของโฮเมอร์ได้ครับอ่ะเดี๋ยวลอง skill ชิโร่อีกรอบครับ อันนี้คนที่มี skill โฮเมอร์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วผมเนี่ยจะวิ่งมาอยู่ตรงนี้นะ นี่นี่ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ทีนี้ผมจะให้คนที่มี skill โฮเมอร์นะครับ กด skill มานะฮะ มาดูกันว่าเราจะมองเห็นฝั่งตรงข้ามหรือเปล่านะครับผม เห็นนะครับคุณผู้ชมน่ะอยู่นั่นครับ ถือว่า skill ชิโร่ถือว่าแก้ทางได้นะคุณผู้ชม ใครที่อยากแก้ทางเนี่ยก็สามารถเอา skill ชิโร่ไปแก้ทางได้นะ ข้อที่ สิบ ข้อสุดท้ายครับ ซึ่งตามปกตินะครับผม ตอนที่เราโดน skill โฮเมอร์นะครับผมมันจะติด slow ใช่ไหม แต่ถ้าหากว่าเราเอา skill ของโจเซฟมาแก้ทางล่ะ มันจะสามารถแก้ทางได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ตามปกตินะครับ เมื่อผมโดนยิงหรือว่าโดนสะกิดนะครับผม ผมจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ เออ เห็นปะนี่ skill ก็ทำงานอยู่นะครับ แต่ถ้าหากว่าโดน skill ของโฮเมอร์ล่ะ ผมจะวิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับผม ไม่เร็วนะครับ แต่ว่า skill ทำงานนะ แต่ว่าวิ่งไม่เร็วนะครับ ก็มีค่าเท่าเดิมนะ ซึ่งนั่นก็แปลว่า skill ของโจเซฟเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ทาง skill ของโฮเมอร์ได้นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ สิบ ข้อควรรู้ก่อนที่จะเล่น skill ของโฮเมอร์นะครับผมใครที่จะไปลองเนี่ยผมก็ลองไว้ให้แล้วนะผมแต่ว่าอาจจะลองได้ไม่หมดไม่เยอะเท่าไหร่นะผมอันนั้นที่ผมผิดพลาดไปไม่ได้ลองเนี่ยก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมซึ่งผมว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์มากเลยครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผม